ว่าด้วยเรื่องงูสวัดจ้า งูสวัดหรือว่าชื่อทางการแพทย์ของเราก็คือ Herpes zoster virus infection นั่นเองนะคะ ซึ่งสามารถขึ้นได้ในหลาย ๆ บริเวณตามร่างกายนะคะ โดยสาเหตุเนี่ยมันจะเกิดจากการที่ตอนเด็ก ๆ นะคะ หรือสมัยเราเล็ก ๆ เนี่ยเคยติดเชื้อ varicella zoster virus หรือว่าเชื้ออีสุกอีใสนะคะ เมื่อหายแล้วเชื้อนั้นไม่ได้หายไปไหนนะคะ มันจะกลับหลบเข้าไปอยู่ในปมประสาทนะคะ อยู่กับเรานานถึงหลายๆสิบปีนะคะ พอวันดีคืนดีเมื่อเราอายุมากขึ้นภูมิคุ้มกันเรา drop ลง ช่วงที่เราเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ มันก็สามารถกลับมาในรูปฟอร์มของงูสวัดหรือว่า Herpes zoster virus ได้เลยนะคะ บางคนหลาย ๆ คนบอกมาว่าไม่จริง ชีวิตนี้ไม่เคยเป็นอีสุกอีใส แต่หมอวิจัยงูสวัดได้อย่างไรหนึ่งก็คือการติดเชื้องูสวัดนั้นเป็นตั้งแต่ในเล็ก ๆ เลยอะค่ะ อาจจะเป็นช่วงในท้องอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลย แล้วก็มา develop เป็นช่วงอายุเยอะก็ได้หรือ สอง คนไข้เคยได้รับวัคซีนอีสุกอีใสนะคะ คนไข้คนนั้นอาจจะไม่เป็นอีสุกอีใสนะ แต่อาจจะมาด้วยงูสวัดได้นะคะ ซึ่งงูสวัดนั้นหมอเคยเจอนะ พวกนี้งูสวัดจะไม่รุนแรงเป็นน้อยๆ งูสวัดเนี่ยมันจะเป็นตุ่มน้ำตุ่มน้ำกระจายตาม dermatome หรือว่ากระจายตาม nerve distribution ของร่างกายนะคะ มักจะไม่ข้าม midline หรือแกนกลางของลำตัว ยกเว้นถ้าเป็นมากๆก็ข้ามได้อะมีข้อยกเว้น ถ้าเป็นงูสวัดพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ กินยาต้านไวรัสได้เลยค่ะ